สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะสำหรับบ้านสวนบุญมาของเรานะคะ วันนี้นะคะก็ เราจะพามาดูแปลงเก็บเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวจะพากันไป เดี๋ยวจะพา คุณผู้ฟังเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะ ตื่นเต้นค่ะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปวิดีโอนี้มานานแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นแปลงสำหรับเก็บเมล็ดพันธุ์ของคุณแม่เนาะ พอดีคุณแม่เพิ่งทำเสร็จนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมกันเนาะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วสวยมากเลยนะคะ ผัก อันนี้เป็นผักพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์เองค่ะ แปลงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ จะเป็นแปลงของ ผักชีนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าผักชีที่เราปลูกไว้จะสวยงามมากเลยนะคะ ลำต้นใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้กำลังออกดอกนะคะ แล้วก็เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลหน้านะคะ คุณแม่ท่านทำไว้อย่างสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ มัดไว้แล้วก็ทำราวให้เขาเนาะ ให้เขาได้อยู่กันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปล่อยไว้อีกสักพักอะค่ะ ก็ถึงจะมาเก็บไปตากให้แห้งเนาะ นี่ค่ะ ผักชีนะคะ สวยมากเลย อีกแปลงหนึ่งค่ะ อีกแปลงนี้เป็นแปลงของต้นหอมนะคะ เป็นหอมแบ่งอะค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้ก็สำหรับทำพันธุ์เหมือนกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ แปลงนี้จะลำต้นใหญ่มาก ใบก็ใหญ่ หัวก็ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ลองสังเกตดูเนาะ เราจะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวค่ะ นี่มีโหระพาขึ้นแซมด้วยค่ะ โหระพาก็สวยมากเลยนะคะ แปลงนี้จะไว้ใช้สำหรับทำพันธุ์ในฤดูกาลต่อไปนะคะ ส่วนแปลงข้างๆนี้เพิ่งขุดใหม่ กะว่าจะปลูกมะเขือนะคะ ยังไม่ได้ลงปลูก เดี๋ยววันนี้ต้องตากแดดก่อนนะคะ แปลงนี้จะเป็น สองสามต้นนี้เป็นพริกค่ะ มีไม่เยอะเนาะ มีอยู่3ต้น แต่ว่ากินได้ตลอดนะคะ ค่ะ ก็อาจจะมีแมงลงนิดนึงเนาะ โอเค นี่ก็เป็นแปลงเก็บพันธุ์ผักพื้นบ้านของเรานะคะ เดี๋ยว อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไป คลิปต่อๆไปนี้เดี๋ยวจะพาไปแนะนำดู บริเวณต่างๆของสวนเรา นะคะ ขอบคุณมากค่ะ